สวัสดีนะครับวันนี้พามาชม งานติดตั้งนะครับว่า K S Sound ชลบุรีเรา ติดตั้งอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ หนาแน่นนะครับอีกเช่นเคย คันนี้นะครับ คันนี้เดิมทีก็ติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ วันนี้มาติดตั้งกันชุดใหม่นะครับชุดใหม่ เป็นชุดนี้เลยนะครับโปรโมชั่น สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็น ชุดสิบสองนิ้วนะครับแบรนด์ Exart นะครับ ส่วนนี้เป็นชุดโปรเก้าเดือนเก้านะครับ ก็จะมีแปดนิ้วนะครับ Exart นะครับ แล้วก็ หกจุดห้า นิ้ว Exart อีกสองคู่นะครับ ซับสิบสองนิ้วแบรนด์ Exart นะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าที่ลูกค้า ติดตั้งมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มาดูคันนี้กันครับคันนี้เป็นไททันนะครับสี่ประตูนะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นชุดตู้ไฟเบอร์นะครับ เป็นชุดตู้ไฟเบอร์โปรโมชั่น สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ซับ Exart นะครับ ขนาดสิบนิ้วนะครับแล้วก็เสียงกลางเป็น ทอรัสนะครับ Power Amp เป็น Audio Quad แล้วก็เป็นตู้ซับไฟเบอร์กลาสนะครับ เป็นตู้ของทาง K S Sound ชลบุรีนะครับเป็นตู้สูตรพิเศษนะครับที่ ออกแบบเฉพาะรถรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ ในช่างก็กำลังติดตั้งให้อยู่นะครับ แล้วก็ไปดูในร้านกันนะครับ อันนี้อีกหนึ่งคันนะครับเป็นชุดโปรโมชั่น สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ชุดแบบเดียวกันหน้าบ้านเลยนะครับ ซับสิบสองนิ้ว Exart กลางสามชุดนะครับ ก็เสร็จวันนี้ทุกคันนะครับ มีหลังบ้านนี่นะครับหลังบ้านก็ มีอีกหลายคันเลยครับรีโว เหลือเปิดหน้านะครับ ใจล่มๆนิดนึงนะครับเพราะว่า วันก่อนช่างเปิดหน้าไม่มา ช่างเปิดหน้าวันก่อนนั้นไม่ได้มาทำงานนะครับวันนี้ กำลังจัดการเปิดหน้าดอกให้อยู่ครับ เดี๋ยวเร่งรีบให้ทุกคันนะครับ ดีแม็ก คันโน้นก็ กำลังเร่งให้อยู่นะครับประตูหุ้มได้แล้วนะครับ ดีแม็ก หนองบัวลำพู งานซาวข้างหลังก็ใกล้เต็มแล้วนะครับกำลังจัดการเก็บงานซาวให้อยู่ นะครับรถเก๋งก็กำลัง จัดการให้อยู่นะครับใจล่มๆนะครับ ช่วงนี้ช่าง ขาดแคลนนะครับ บางคนก็ต้องไป ฉีดวัคซีนโควิดนะครับ ก็ต้องหยุดพักงานกันหลายวันนะครับฉีดวัคซีนก็ต้องหยุดหยุดงานกันหลายวันนะครับเพื่อที่จะ พักงานแล้วก็รอดูอาการนะครับก็อาจจะทำให้ งานเราค่อนข้างล่าช้าลงไปบ้างนะครับต้องขออภัยลูกค้าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ในเรื่องของงานนะครับ ต้องขออภัย อันนี้ก็ เป็นงานติดตั้ง เดิมนะครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดออกนะครับแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนฟิวใหม่นะครับเป็นหนึ่งออกหนึ่งนะครับ ก็จะได้กระแสไฟที่ เสถียรแล้วก็นิ่งกว่านะครับ ก็หลายคันนะครับหลายคัน อันนี้ก็เป็น สินค้าเดิมลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บคืนลูกค้าไปนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะมาให้ดูกันอีกครับว่าพรุ่งนี้เรามีติดตั้งอะไรกันบ้างเย็นนี้ก็ ค่ำๆเย็นๆถ้าเกิดใครอยากจะฟังเสียงนะครับสักประมาณ หกโมงนะครับก็ได้ฟังเสียงทุกคัน ประมาณหกโมงหนึ่งทุ่มนะครับก็ลองเข้ามาฟังเสียงได้นะครับ ว่าชอบไหมในชุดแบบนี้ถ้าไม่ชอบ ก็เราก็ต้องดูชุดอื่นนะครับหรือถ้าเกิดชอบ ก็จับจองคิวกันได้นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์เรามีหลากหลาย ชุดโปรโมชั่นให้เลือกนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าเราก็มีหลากหลายนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้านั้นเลือก นะครับ เราเป็นร้านค้าเราก็มีหน้าที่ที่จะ รับใช้นะครับ แล้วก็ติดตั้งให้ทุกๆท่านนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ